สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี คนดูทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีชาวโซทุกๆคนนะครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้อยู่กับผม เจมส์ Jinzwaru ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอขอบคุณนะครับกับทาง Riot ที่ ไว้วางใจช่อง Jinzwaru นะครับ ก็บอกเลยว่าวางใจผิดช่องแล้วนะครับ <laughs> เอ้ยตายแล้วนะตายแล้วนะสวนเหรอจะสวนเหรอเลือดแค่นั้นสวนจริงเหรอ เอาแล้วใคร0-0ขึ้นมา what the fuck เอาแล้วได้ไปเลยหนึ่งตัวแล้วไปไฟอีกทีนึงอีกทีนึง
เรียบร้อย
คือ
โดนจัดหนักไปก่อน
เมื่อกี้เลข0-0คืออะไรวะ แต่ตอนเนี้ยทีมที่ได้เปรียบอะ
แต่ว่าอาเชนี่
ดูว่าน่าจะเป็นฝั่งทีมของบุรีรัมย์นะได้ objective หรือเปล่าได้หรือเปล่า ulti รวบสวยแต่อู้เกือบตายตายมาหน้าติดไฟตาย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 ตามเก็บงาน อูดีมากเซตตายเซตตายตายสวย ได้2 เอสว่า เอาหน่อยบุรีรัมย์เอาหน่อย มันเล่นยากแหละเข้าใจว่าเจอใครเจอโอ้ยเอาอีกตัววะเนี่ยแต่ว่าเดินเกมดี เอาอะเอาอะเอาอะชิบะจะเตะหรือเปล่าแล้วกันตีมาแล้วสำหรับโนเอลเข้ามาตัดตัวของ support ก่อนและ support โดนจัดการตายไปเลยครับแล้วตัวของนั่นตายไปอีกตัวหนึ่งนะโอลาฟ ชิบหายแล้วครับผมเรเดียนวิ่งดิครับมึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งมึงตายแน่เอา supporter มากันโอจะหลบย่อยังไงทำอะไรไม่ได้เอาโดน flash stun เรียบร้อยได้เป็น killing spree ไปโอ้โห พี่เจมเดือดจัดพี่ตะโกนตกใจ มันเหมือนเชียร์มวยไอ้มันเอาตาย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 ไปหิวมาทันอยู่โทบุหิวทันแต่ว่าจังหวะนี้ชิบะพยายามตีไป ช็อตเมื่อกี้ support เขาช่วยไม่ทันว่ะเหมือนเชียร์บอลอะเหมือนเชียร์บอลทีมทีไทยมันเตะเข้ามันก็ อย่างเงี้ยน่ะเข้าใจป่ะมันดูดิดูโนเอลดิมึงดูโนเอลดิดูโนเอลดิตีดิตี ตีโอ้โหให้ตีสิครบสี่ทางเลยกด ulti ทีนึงตีทีนึงทีนึง โอ้เอาละบวกกันอีกเอา unstoppable ไปและโดน ulti ไปสวยมากตายนิดนึงนิดนึงไอ้เจ็ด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  ulti อูโคตรสวยตายไปเลยสำหรับตัว ADC ตายอีกตัวนึง สวยงามจริงๆ โอ้เอาแล้ว ulti มาตัวฟิโอล่าแล้วก็ตัวทองมาเลยสำหรับอาชนีจะรอดหรือเปล่าไม่น่ารอดนะครับ โนเอลจังหวะนี้1 รุม 2หรือเปล่าพยายามตีไปมีตัวลิโพสจัดมา supporter ulti มาแต่ว่าโดนผลักไปตัวบูจะตายแล้วโดนมา stun ลอยขึ้นฟ้าแล้วอู้จะตายสำหรับโนเอล supporter ต้องถอย
ถอยออกไปก่อนครับ
อู้นิดเดียวฮะ แล้วเข้ามาพยายามตัวของชิบะแต่ว่าไม่ได้อยู่ดีชิบะตายปุ๊บกดตัวของทองไปแล้วได้โดนคิวไปเองครับเรียบร้อยครับชนะแล้ว
ก่อนเลย ครับผม
Thailand number one บอกแล้วกินน้ำฉลองเลยกูแล้วเตะโคตรสวย อาเชนี่เปิดเฉยๆไม่ต้องทำ damage ยังเท่เลยเอาแล้ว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  เอาอาเชนี่อาเชนี่เข้าไปอยู่ไปปุ๊บ skill 2พยายามพุ่งมาตียังไม่ตายอีกเหรอเอาได้ kill ไปอีกเอาคินามอนยิงมากันติเข้ามาตามจัดการเลเดียนอีกนิดนึงจะตายแล้วตายเก็บหมดเลยเป็น quadra kill โคตรสวยครับ โอ้โห จะเดือดไปไหนวะ
ทั้งที่เขามีโอลาฟในช่วงต้นเกมมันพลัง power สูงครับแต่ว่า
ใช่พี่พูดถูกมาก
ไปทั้งคิวแล้วก็ทั้งมังกรโอ้โหมันพลิกเลย
มันพลิกมากพี่
หายมากครับสำหรับ
ใช่
ยูไนเต็ดอีสปอร์ตในตานี้
ครับผม
หายนะชัดๆเลย
เฮ้ยกูไม่ได้กวนตีนเขานะชอบการพูดเขาวิเคราะห์ดีเขาวิเคราะห์ดีเอาตัวพี่ไปอยู่ตรงกลางดีครับใช้ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ
มาก
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหมอ่ะคิดอะไรออกแล้วอ่ะ ปึ๊บ
เดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันในส่วนของเกมที่2นะครับว่ายังทำได้ดีแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งผมคิดว่านะครับผมในช่องแชทชาวไทยทุกท่านเนี่ยก็อยากจะหวังที่จะให้เขาได้ทั้งหมดเนี่ย3คะแนนไปเลยอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ครับผม
ไม่ต้องกังวลนะครับแถมถ้าได้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการตามที่ยาก
หิวน้ำไหม
ต่อจากนี้นะครับ
คนที่ได้ไปแล้วนะครับผมไม่มีโอกาสที่จะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแบ่งคนอื่นบ้างนะฮะ
ใช่ครับ
เคลียร์วอร์ดเรียบร้อยแล้ว
เข้าไวแต่ป้อมเขานะระวังโดน double kill นะ เห็น
จะได้เหรอ
เอาจริงเหรอบ้านเขา บ้านเขา บ้านเขา stun โดนคู่แล้วจังหวะนี้สายต้องเสียแฟดไปเลยแล้วโทบูวิ่งมาตัวของโนเอลจะตายไปแล้วโดนดักไปตัวของลิเวนฆ่าจัดการไปแล้วโดนเก็บอีกหนึ่งตัวสำหรับชิบะครับโดนเก็บไปเป็น double kill สำหรับตัวของลิเวน
และเป็น double ฟอร์เรสด้วยครับ
โอ้เอาแต่ว่า
จับสอง
เอาแต่ฆ่าได้ชนี่
ตรงกลางก็โดนคืนไป
เอาทบโอ้แฟดมาต่อย
แต่ว่าขากลับ
ครับผม
โอ้ยลิเวนมาลิเวนมาตามตามตามตายตาย
เรียบร้อยครับเจอกันได้ไป3 kill อิ่มๆครับรีเวนส่วน
โอ้
ครับผม
เอาอันนี้ได้อีกโอ้ เดือดเลยวะเนี่ย
ไปไดรใส่ตัวของออนเนียนคิง
ไปมาสาม
เอาอีกแล้ว1 3เข้ามาอุ้ยรอดเหรอ รอดจริงเหรออุ้ย skill 2พยายามกันแล้ว1 3ตายอยู่ตายอยู่ดีเอ้าชิบะได้เอ็มเชิบะได้โนเอลได้แล้วสอูฟาดมาของอไลฟ์
ก็ไม่พอครับ
ไม่ตาย
เดินมาจากไหนก็ไม่รู้ผมแต่ว่าอยู่ข้างบนเฉยเลยแล้วปล่อย
มา2ตัวโดนเก็บมาแม่ง4ตัวเลยรอบนี้
เก็บชิบะ แล้วตรงนี้ผมมีตัวอาเจนี่โดนใส่เข้ามาหนึ่งที
เอาแล้วไฟมาจังหวะนี้ตีไปอีกโนเอลพยายามตีฟาดไปอาชนี่ไม่ตายด้วยว่ะเฮ้ยชนะไฟเหรอชนะไฟได้มังกรนะอีกนิดนึงจะตายแล้วอุ้ยเก็บทัน แต่ว่าวารัสมาแล้วว่ะวารัสไม่มี ulti ชิบะพยายามที่จะเข้ามาแล้วเก็บโอ้ได้อยู่อ้วนติมาพลาด คอร์รัปชันพลาดอยู่อาชนีพุ่งเข้าไปโนเอล stun ไปตีฟาดไปโทบูจะตายตายอีกตัวหนึ่งโอเนียนตายไปยังไม่จบคินามอนยิง ADC ยิงไปอีกตายไปด้วยโอ้เรเดียนตายไปแต่ก็แกล้งไม่ได้เรเดียนตีตายอะไรมายังพุ่งมาและตีถอยกลับมาอาชนีโอ้ my god คินามอนไม่ยอมคินามอนวิ่งเข้ามาพยายามยิงทำ damage แต่ว่าไปความป้องกันโดน skill 2เอ้าแล้วได้ไปด้วยเอาใจทีมเสียตีไปอีกโทบุโอ้โหตายไปเลยครับผมโดนตัวของชิบะจัดการไปครับผมเอาแล้วกลับมาแล้วมึงเสียแน่เรียบร้อย ชิบะพยายามเอาบูก่อนแล้วจัดการได้ตัวหนึ่ง solo queue
โนเอล
เกร็งครับ
โนเอล solo queue อีกว่ะ
ที่แบบ
อาจารย์นี่เขาไปลาดได้อ่ะ
กดสไมผิดพลาดนะครับ
โคตรเท่เลยว่ะ
เกร็งเพราะว่า
หนึ่งครับผม
โนเอลโอ้โนเอลจะ 1-1ได้หมดเลยปะเนี่ย
รัดลงไปในทีนี้ เรเนจะหิวอ่ะเปล่า
เงิน 6,400เอาแล้วเข้าไปโอชิบะเก็บงานได้แล้วโดนโยเอลโดนมาต้องแฟดหลบหนีข้ามไม่ได้แต่อะไรไม่ยอมปล่อยมาพยายามไปแล้วจัดการไปได้ครับผมแต่ว่าตัวอาชนีพุ่งเข้ามาแล้วกด skill 2 turn มา
เข้าไปหนึ่งทีครับผมแล้วพยายามอยู่แต่ว่าโดนในส่วนของเบสออฟเดียนไฟครับผมเข้ามาประตูเชดี้ก็คิวออดูแรนน็อกสองคนครับผมที่บายังแดงอยู่ด้วยความมั่นคงกับมือขวาแดงใส่มากในทีโซปุไม่น่าจะไหวสำหรับกินอันนี้มุดสไลด์มาติดเด็ก
พยายามตีเข้าไปอีกแล้วโทบูตายเปล่าแต่ว่าตอนนี้จัดการไปแล้วสำหรับตัวของรีเวนและตัวของโทบูจะตายและเรียบร้อยครับชิบะเก็บไปได้ฮะ
เรียบร้อยเป็นคิว ของ
สบายไปนะครับผม
ชินามอนเล่นโคตรกล้าเลยอะแบบเล่นไม่กลัวตายอะแล้วไม่ตายด้วยนะ
ได้เวลาทำ เปล่าอะ
แล้ว
โอ้โห
มีคนรอ
อุ้ย
ดูตัวนี้อ้าว
โอ้โดนพุ่งไปเรียบร้อยแห้งเลยเลมเพจจัดการไปตัวของอะไรพยายามเข้ามาแล้วซัปพอร์เตอร์แฟร์จัดการตัวของรับพุ่งอันตีมาโอเนียนมาแต่ต้องพุ่งลงไปเอาแล้วกินน้ำมันเข้าไปกลางวงกันแล้วยิงเก็บไปได้หนึ่งตัวเอาอีกตัวหนึ่งเปล่าจัดตัวโอเนียนไปได้อีก 2ตัวที่ซีซีโอ้โหอาชนีโคตรสวยครับผมยังว่าตาม
โดนครับผมแต่จะพิเชอร์ไป คิวเลยไปแล้วผมตอนนี้ออเดอร์คิงไม่น่าจะไหวครับผมเรียบร้อยเป็นคิวนี้ครับผม
เซตไว้หมดแล้วครับ
แล้วโนเอลจะเข้าไปต่อหรือเปล่า
การเซตไว้เลยครับรออยู่แล้วนะจากทางด้านหลังแล้วก็ที่ไปซุ่มมาแล้วก็เก็บ
จะไม่นี่ต้องถอยออกไปก่อนครับผมหนีกลับบ้านกันหมดเลยฮะ
ยังจะวิ่งตัดเข้ามาครับแต่ว่า
เอาแล้วมาคอเชนออฟคอร์รัปชันแต่
คิวออฟแอลแล้วชิบะยังไงเพื่อนจะตีบาลอนก่อนเปล่าตีไม่ไหว
ulti ทันหรือเปล่าชิบะ ชิบะชิบะ ได้อยู่โอเคสวยงามมากได้ไปจัดการแต่ว่าอะไรพยายามยังเข้ามาอยู่เราตีติด passive ไปแล้วเข้าไปจัดการรีเวนเจ้าเป็นตัวหนึ่งสปอร์เตอร์ตายว่าไม่ตายด้วยโอ้โห
โอเคโทฟูครับพยายามที่จะหนีอยู่เอาเวสทำดาเมจได้ สปอนเตอร์ครับจ่ายแฟนลงไปในตัวสุดท้ายผมขาดทีเดียวเท่านั้นครับผมแล้ว ออกไม่ได้ครับผม
แต่ข้างบนครับโนเอลโหเดินเป็นลาดบอสเลยพยายามตีเข้ามาตัวเจออะไร stun มาอีกแล้วพุ่งมาตอนนี้อาชนีพุ่งมา
เงินไม่นำทำไม่ได้ครับ โฟกัสบาลอนขนาดนี้
skill ultimate เกียร์ฮีโร่เอนเชียนมา skill 2ป้องกันอีกแล้วฆ่าไม่ได้ครับโนเอลอาชนีจับได้หนึ่งตัวอีก oh my god อะไรกันครับเนี่ย
เขาไม่ได้จริงๆผู้ชายคนนี้ครับ
ป้อมบนก็ได้หนึ่งอันครับนี่
แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวครับเพราะว่าอีกคนนึงนี่ไงตัดภาพมาแล้วเป็นชิ
ไม่ธรรมดา
ครับผมแล้วตัดกันเข้ามาต่อครับผมตอนนี้ก็มีเขามองว่าอยู่ดูแลใส่ได้เหมือนกันทีผมเดียวมาแล้วยังไงบอก
ป้อมบนเอาแล้ว skill 2 มาเชอร์นี่เอาพยายามพุ่งเข้ามาโจมตีอยู่อะไรจะจัดการตัวของโนเอลแต่ไม่ตายครับผม damage ปิดไม่ได้แต่ว่าอาชานี่เกือบตายได้นิดนึงแต่โนเอลเขาเปิด
ไม่ไหวจริง ยังไง
skill ultimate เมื่อกี้บังไข่ตีตายไปหนึ่งตัวแล้วคินามอนจัดการ kill ไม่ได้ skill ตัวของโซบุกออกมาแต่ไม่พอจริงๆอาชานี่เข้าไปแล้วยังรอดอีกวะเนี่ยแล้วก็ตัวของชิบะก็ไปตีตีตีเก็บเอ็ดไปเลยโคตรสวยโอ้โหเดือดชิบหาย
ปิดเป็น 2-0 เน้นๆครับ 3 คะแนนมาแล้วตรงนี้แค่
โอ้ my god ครับ
แล้วพวกผมก็มั่นใจว่าถ้าผมเล่นเกมเร็วเนี่ยทีมหน้าไหนมันก็สู้ผมไม่ได้
เฮ้ย
โอเคคุณพิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เดือดจริงฮะ
นะครับผมแล้วก็ดวงค่อนข้างดีนะสำหรับอาร์เซนี่เลยจัดการตรงนั้นไปได้
เขาอ่านเกมดีครับใช่ครับ ถูกต้อง
บวกการตัดสินใจที่ดี
เพลงไทยดีครับ
ใช่ครับไม่ธรรมดาโอ้ยไม่ธรรมดา
อันนี้ร้องเพลงอ่ะเราคนตลกไง
ว่า
เราคนตลก
นี่คือ3คะแนนที่มีค่ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวส่งตรงเข้าสู่สัมภาษณ์กันครับ
เราเป็นคนตลก สัมภาษณ์ครับ
MBR joining us for
Hey, what happened?
เอาพี่วัดเจสสวัสดีครับพี่ อยู่ไกลยังเลย Yeah Assumations Corporation Paprismatum Espeto Batanum อันนี้ผมจะเป็นการแปลภาษาไทยให้นะครับผมว่าตอนนี้เขาพูดอะไรบ้างสำหรับคุณของคุณแอลัวนะครับเขาบอกว่าเมื่อเช้านี้เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกตื่นเต้นครับเลยทำการวิดพื้นไปทั้งหมด 2,500 ทีซึ่งนั่นทำให้แขนเขาค่อนข้างปวดล้านะครับแต่ไม่เป็นอุปสรรคกับการเล่นเกมครับสำหรับทีม LMBR
เขาก็ถามประมาณว่าแบบว่านี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอพี่แปลถูกปะเนี่ย
นะครับแล้วก็เขาก็ถามประมาณว่า แก้ไขยังไงในเกมต่อๆไปอะไรประมาณเนี้ยพวกเขาก็บอกว่า
เฮ้ยเขาเรียกผมให้ผมไปแปล
ตอนนี้คือเหมือนกับว่าพวกเขานะครับก็จะพยายามที่จะแก้ไขกันต่อไป
เขาวิดพื้นพี่ เขาวิดพื้น
แล้วก็นักพากย์อีกคนหนึ่งนะครับผมทางคนซ้ายมือเนี่ยนะครับขออภัยจำชื่อไม่ได้นะครับเขาก็ถามว่าเนี่ย
ผม Jinzwaru ผมจินวารุพี่
ใน
ความแตกต่าง
ลีกที่บ้านเขาเนี่ยนะครับคือเลย
เขาบอกว่าเขาเล่นช่วงขา
นะครับ แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะครับต่างอะไรนะครับ
ใครให้พี่แปลภาษาอังกฤษเนี่ยไหนพี่
ในจาก
เป็นเรื่องของความชินก็มือมันชานะครับมันเกร็งนะครับผมอาจจะ
ช่วยผมหน่อย มือชาเห็นไหม เนี่ย
เรื่องของการดราฟด้วยอะไรด้วยนะครับผมแต่ว่าแน่นอนในตรงจุดที่เราจับใจประเด็นสำ
พี่พูดถูกพี่ไม่ฟังไงก็บอกแล้วเขาทำจนมือชาพูดถูกป่ะ
ก็จะแกะมาเท่าที่ว่า
วันหลังถามผมดิ พี่ถามผมสิ
เราเข้าใจ
พี่ถามผมไปบอกให้ได้นะไม่งั้นพี่จะไปแปลผิดอย่างเงี้ย
นะครับอ่ะโอเคก็แมตช์ถัดไปครับผมนะตามตารางครับ